สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราขึ้นเรื่องของจำนวนจริงนะคะ ทีนี้ จำนวนจริง นะ อันนี้เป็นแผนภาพนะคะ ถ้านักเรียนดูในหนังสือจะอยู่ที่หน้า ห้าสิบเก้านะคะ ทีนี้หัวอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะจำนวนจริงเนี่ยจะประกอบด้วยสองจำนวนก็คือจำนวนตรรกยะกับอตรรกยะนะคะ ทีนี้ตรรกยะจะประกอบด้วยจำนวนเต็มจำนวนตรรกยะเนี่ยนิยามของมันคือจำนวนที่สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนได้ ซึ่งถ้าเราแยกแล้วมันจะประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันก็คือจำนวนเต็ม กับจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มไอ้ที่ไม่ใช่จำนวนเต็มประกอบอะไรด้วยได้บ้างก็คือเศษส่วน เศษส่วนเศษส่วนก็จะมีเศษส่วนแท้เศษส่วนเกินจำนวนคละพวกนี้นะคะ ทั้งเป็นลบและเป็นบวกเนาะ ส่วนที่สองก็คือส่วนของทศนิยม ทศนิยมที่เป็นจำนวนตรรกยะก็คือทศนิยมซ้ำศูนย์ซ้ำ หรือทศนิยมซ้ำศูนย์นะคะสามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้แล้วก็ทศนิยมซ้ำซึ่งเราทำมาแล้วในสองใบงานที่แล้วก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือส่วนของตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม แล้วก็จำนวนเต็มก็ถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะจำนวนเต็มก็ประกอบด้วยจำนวนเต็มลบเต็มบวกเต็มศูนย์พวกนี้ถือว่าตรรกยะนะคะทีนี้อตรรกยะคืออะไรอตรรกยะคือจำนวนเต็มจำนวนจริงที่ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะคะประกอบด้วยทศนิยม ที่ไม่ซ้ำ เช่น หนึ่งจุดหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง เงี้ยไปเรื่อยๆเห็นไหมคะมันไม่ซ้ำถึงแม้รูปแบบ จะเป็น อะไรอีกอ่ะพวกทศนิยมแบบนี้เราเรียกทศนิยมไม่ซ้ำนะคะ อะไรอีกค่าพายลูก ค่าพายเอ๊ะเราได้ยินว่าค่าพายคือยี่สิบสองส่วนอ่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ดใช่ไหมคะอันนั้นคือค่าประมาณลูกไม่ใช่ค่าจริงๆของมันนะคะแล้วก็จำนวนที่ติดรูทที่ถอดไม่ได้เช่นรูทสอง รูทสามอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็น รูทเก้า อ่ารูทเก้ารูทเก้าคือสามแบบนี้ถือว่าเป็นจำนวนเต็มดังนั้นเป็นจำนวน ตรรกยะเนาะโอเคดังนั้นในใบงานวันนี้นะคะให้นักเรียนลอง พิจารณานะคะว่าจำนวนที่กำหนดให้นี้เป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะนะคะ ก็พิจารณาดูเนาะ อ่ะเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะคะวันนี้มี แค่ใบงานสี่ใบงานเดียวนะคะอ่ะโอเคสำหรับคาบนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ